เยอะทุกคน ไม่ได้มาจ้ะจ้ะ เคยมาหรือยัง เคยมาหรือเปล่า จ้ะอธิษฐานแล้วนะอธิษฐานแล้วนะ อธิษฐานหลวงพ่อปานหลวงปู่หลัวนะขออนุญาตลงไปเวียนทานทุกคนนะ เอาอธิษฐานเอาเป็นไรปวดตาเหรอ
ยากมากกว่า
อ๋อเอาหันไปทางนู้นสิจะได้เห็นชัด ชัดไหมเอา มองก่อนแล้วค่อยเอาวางอธิษฐานเอาเนาะ
คิว
ตาหายตาสว่างแล้วก็พูดไป
คุณลุงนั่งตรงนู้นก็ได้ค่ะข้างหลังก็ได้ค่ะ
เอา ลองดูสิดีขึ้นไหม โล่งขึ้นไหม ลองทำดูอีก เป็นไงดีไหม เป็นไง มองขึ้นสว่างขึ้นไหม เอา เป็นไงลองดู เป็นยังไง
ใกล้จะชัดครับ
ไม่มันมองเราทำอ่ะมันอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งอยากจะรู้ ตาเราโล่งขึ้นไหม ยังไง เอ้า เป็นยังไง เป็นยังไงอ่ะ
สว่างครับ
ฮะ
สว่างครับสว่างจ้าเลย นี่เห็นชัดแจ๋วเลย
สว่างจ้าก็เอาไปดูหน่อยที่เอาหันไปดูเอาพระมา
มองชัดแจ๋วเลย
เอาดูที่สว่างจ้าไหม
อืม
ดีกว่าเดิมไหมสว่างจ้าไหม มันสว่างยังไง เอา
เออ
เอาสัมภาษณ์นะ
นิด
เห็นชัดไหม
ครับที่นี่วันนี้หน่อยครับ
ดีกว่าตอนก่อนมันเป็นยังไงเอาหันหลังไปบอกพ่อแม่พี่น้องด้วยตอนก่อนมันเป็นยังไง
ดีขึ้น มันฝ้ามองแล้ว มองแล้วมันฝ้ามันขุ่นมันมัว มันฝ้าถ้าก็เดินแดดมันจะฝ้า
อ๋อ แล้วตอนนี้เป็นยังไง
กลางคืน อันนี้ก็ ดีขึ้นหน่อยครับ
ไม่ฝ้าหายไปยัง
ยังเป็นอยู่ครับ
น้อยลงไหม
ครับน้อยลง
มันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
มันดีขึ้นคือมันไม่ฝ้าแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ครับว่าดีขึ้น ดีขึ้น มองชัดหน่อยครับ มองชัดแล้ว
เอาแค่นั้นแหละอยากจะรู้
ครับ
<laughs> ว่ามันดียังไง
ตรงนี้มันจะเป็น
เป็นอะไร
ก้อน
อ้าวมา
ๆเป็นก้อน
กินขมิ้นชันกับ แตงกวาไงกินได้ทุกคนน่ะไปหากินเอานะ เดินดูลงไหม ทีละคนเป็นอะไรตรงนี้เรา เป็นอะไรมา อธิษฐานหมดแล้วนะ
ยังค่ะ
อ้าวยังอีก <laughs> อะไรมาเป็นอะไร
ปวดตรงคอแล้วก็
ถ้าไปทำคนเท่าไหร่เนี่ยพี่เล็ก
ขาแล้วก็หลังเนี่ยค่ะ
200อ่ะซื้อ ไฟฉายหรือหลอดไฟก็ได้นะ
ค่ะ
ถวายวัดไหนก็ได้ใกล้ๆบ้านเราเนาะ ทำทุกคนนะเนาะ
ค่ะ
อุทิศงูเห่าพญานาคแดง อีไตโหง มดคันไฟด้วยนะเนี่ยแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด นกฮูกเลยนกฮูกเลยพี่เล็ก ปวดตรงไหน
แขนสองข้างเนี่ยค่ะแล้วก็หลัง
อย่าลืมไปทำบุญนะเดี๋ยวจดให้นะ
ครับ
ให้สินแสท่านจดให้นะ
ครับ
อ้าวเดินดูลงไหมเอาคนอื่นอธิษฐานมั่ง
ไป เอานี่ไงไป
เดิน
อาจารย์แขนนี่ด้วยสองข้าง
เอาเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน
เดินก่อนเดินก่อน
มันเพิ่งเสกเข้าไปเดินก่อน ลุกเดิน
โอ้
ลุกไม่ได้
ลุก ดีเก่งเก่ง
อ๋อ
เดินเลยเดินที่เดินไปเลยเดินไกลๆเลย
เดินดิ เดิน
นั่นแหละดีแล้ว ลงขึ้นไหมเดินอ่ะ เดินอีกเดินอีก
เดินไป
ยังเช็คร่างกายก่อน
นู่นเดินไปนู่น
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ เอ้าเป็นแฟนใคร แฟนใคร
ครับ
แฟนเราเดินขึ้นเดินคล่องขึ้นกว่าเดิมไหม
ครับ
ที่เรามองอ่ะ
แต่ไม่ต้องปวดหรอกค่ะ
มันดีขึ้นกว่าเดิมไหม
มันขึ้นมา
ดีขึ้น
มันดียังไง
ก็ลุกปกติลุกขึ้นไม่ค่อยได้นั่งแล้วลุกไม่ขึ้น
นั่งแล้วลุกไม่ขึ้นเมื่อกี้ก็ลุกขึ้นไหม
ได้
นั่งอีกแล้วก็ลุกขึ้นโดยไม่มีใครช่วยสิ
นั่ง ลุกขึ้นใหม่ นั่งลง
ไม่ต้องกลัวหรอก เก่งเก่ง
นั่งลง แล้วก็ลุก
ลุก
เอง
เดี๋ยวเรานึกว่าเราอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ เห็นไหมเก่งแล้วลุกขึ้นได้แล้ว
ได้เอาเดิน
เดินเดินเดิน
เดินไปไกลๆนู่นเดินตรงนู้นเลย
ดีแล้วดีแล้ว เอาเดินกลับมา โอเคไหมดีขึ้นไหม ให้ทำตรงไหนอีก
ได้ไหม
แขนสอง
มา
มาเลย
ตรงไหนอีกหมดแล้วนะแขนตรงไหนอีก
แขน
<laughs> เอามา
แขน
ตั้งแต่ข้อศอกขึ้นมาเนี่ยเป็นสองข้าง
ยกไว้ ยกไว้
ยกไว้ยกไว้
เดิน
เดิน เดินใหม่เดินใหม่ ไม่ต้องมีใครช่วยยก
คล่องแล้วนะเห็นไหม
ได้ละ
หรือไปทำบุญนะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรไปนะ
ครับ
จดไว้ให้แล้ว สินแสท่านจดไว้แล้ว เป็นไง
พอเดินได้ค่ะ
เออ0 ถึง 100สัมภาษณ์แล้วหันหลังไป0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราอ่ะ
90%ค่ะ
เออก็ดีแล้วไปทำบุญเดี๋ยวสินแสท่านจดไว้ให้แล้ว
ได้แล้ว 90% โอเค
มาเอ้าคนไหนต่อ เอ้าเป็นยังไง เป็นอะไร
แน่นแน่นแล้วเสีย
หันหลังมา เออไปทำบุญนาหนุ่นจดไว้ให้แล้ว เอ้าไปรับที่สินแสนุ่น ไปกินขมิ้นชันกับแตงกวาบ้างนะ
ค่ะ
เอ้าเดินดูเอาสร้อยมาก่อน สร้อยมา
ครับ
เดินดู
ได้
เออเดินปลอแล้วนะ อย่าลืมไปกินนะเนี่ยพ่อแม่พี่น้องกินได้หมดอ่ะขมิ้นชันแตงกวา ขมิ้นชันแตงเอาอธิษฐานเอา หายเลย ลงขึ้นย่างพี่ลงย่าง
โล่งค่ะ
เออ0 ถึง 100ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
90เนี่ยมันแน่นตรงนี้ละ
เออตอนก่อนมันแน่น
แน่นแล้วหายใจไม่ค่อยออก
แล้วตอนนี้หายใจโล่งไหม
ดีขึ้น
เออ
80
เออได้ได้ได้เอาโชคดีนะ
ค่ะ
เออเดินทางปลอดภัยร่ำรวยทุกคน ร่ำรวยทุกคนนะ เออ